จนเบื่อแล้วครับทุกคน อยู่กับบัตโต แมว สุดน่ารัก ไม่ใช่ EP 1อันแต่นี้เป็น EP 1 rework อะไรวะ ของได้รับปีใหม่โคตรดีเลย รถแมวป่าที่จริงมัน ผมได้แบบประมาณ2 ครั้งของอัปเดตออกจะได้วะ สี่ครั้ง ถ้ากดออกสี่ครั้งไม่ได้แมวแทงนี่ผม หัวอุ่นจริงๆ มี1 1 ล้านเหรอ1 ล้าน XP 5แล้วครับทุกคน โชคดีกับโชคร้ายกันดีกว่า สามารถอัพแมวในตำนานตันได้ไหมโอ้ ผมว่าอัพ อูเบอร์เลยฮะอูเบอร์ เรามีเหรอ อ๋อเออลืม ก็เห็นอยู่แต่ไม่ลืมได้ไหมโอ้ย ไม่ได้ไม่ลืมเลย ไปจัดทีมใหม่ครับ ไม่อัปเดต ไปจัดทีมเลย ไปทั้งหมดเดี๋ยว ลองมาโอเค หนึ่งอัน เมื่อถึงคิดว่าถึง10จะได้อัพรัวๆมาถึงที่จะได้สักหนึ่งแล้วส่งเล่นอะไรดี ไม่ครบเนื้อบทเล่นแล้วอ่ะ ขอวิ่งที่หน่อยอันนี้อันซ้ำเหรอไม่มีอะไรหยุดหวาว ไม่มีอะไรหยุด ไม่ได้จัดเส้นเลยโอ้ เซ็ตเก่าเซ็ตเก่า แมวกินเหล้า เอ๋ เราจะเปิดเส้นทีได้ เซตแรกโคตรกากเลยเซตสองโคตรกากเซตสามไม่ต้องใช้เลย อันนี้กากกว่าเซตสองอีกโอ้โห ดูเซตสองเป็นอะไรเป็นใช่ไหมแต่เซตสามแบบ ทองเต็มหมด อ๋อนี่ก็จะผมทำเซต ดูเลยแต่ซุปเปอร์แร จะเรียกแต่ซุปเปอร์เลยไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า อุลตร้าส้มมันจะให้เป็นหน้าที่ของแซมเปล่าเลยนะครับ แมวพิเศษที่ผมรักที่สุดแล้วอ้าว แมวแท้ ของผมเอา เอ๊ะเขียนมันนี่ไงแมวกระโปรงอะ ไม่มีแมวขากระโปรง โคตรกากเลยไม่คุ้มไม่คุ้มแมวขากระโปรง ใส่บ้างไป เอาไป โต๊ะ ญี่ปุ่น แล้วก็ไอแมวไปเต้นใส่หน้ามันโอเคครับแน่นอน ถ้าเกิดมันตีเป็น AOE น่าจะดี จัดการเลยจะเหมือนไหม แล้วก็เล่นตัวนี้หน่อย ตอนนี้ตีไปทีที่เป็นตัวสีดำ พุทธรูป เฮ้ยยังไม่ได้โชว์พลังเลยพระพุทธรูป ให้พระพุทธรูปโชว์พลังก่อนใครมันตีแรงวะ ตีทีเดียวบ้าจะพังเลยฮิปโปมาแหละ ฮิปโปคือถูกไง จากของพิเศษจากที่ขอ มีการโจมตีของไอ้พระพุทธองค์นั่น โม่แต่ช้าก็เอามือมาตบ โคตรแรง อ่ะให้เล่นประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นผมใช้มีอันหนึ่งแล้วกัน ตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมันมีอันหนึ่งไง การต่อสู้ครั้งสุดท้าย จะทำคะแนนได้เยอะกว่าผมหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเซตคิงเลยแล้วกัน ไม่ต้องลีลาแล้วเล่นเซตคิงแน่ เล่นเซตคิง เซตที่เอามาก็ใช้อ่ะ ผมจัดเพื่อเล่นผมได้จัดเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน แล้วถึงเวลาเอาแมวพิเศษไปสองตัว แมวสำรอง แล้วก็แมว ไอ้ ฟักทองอยู่แล้ว แมวเลยแมวเลยแมวเลย มันจะมีสีแดงที่โคตรถูกเลยเว้ย มันจะมีสีแดงที่โคตรถึก เราต้องหาตัวตีแดงก่อน แดงแต่เราต้องการคู่มากกว่า ถ้าเกิดตีแดงแล้วมันตี AOE มันจะดี พวกตี AOE แต่มันไม่ได้เลย เราจะเอาตัวนี้ไป อัพหน่อยดีกว่า ไปอัพมันดีกว่านะ ไปอัพมันดีกว่าครับทุกคน จัดทับไม่ใช่จัดทับ จะอัพแมวนี้เพราะแมวนี้มัน โหดอะ โหดนะพูดจริงกับแมวนะ แมวแร damage ที่ดีมากแล้วก็โคตรด้วยโคตรจริง มันก็ไม่ไปเป็นไปล่างนี้กว่า ก็จะมาจัด ทับ โคตรเท่เลยโอ้ไม่อยากไปขุดแร่ ขอจะมาเลยนะครับก็ ขุดหน่อยแล้วกัน ราชันมาได้ไงก่อน โอ้แมวแทงแมวแทงแมวแทง แมวปีกนก แมว ผมต้องการแมวแทงที่สุด คุณต้องออกแมวแทงให้ผมได้ไหม มีแต่คำว่าเค็มเว้ย คุณก็พระพุทธรูปแรงแรงนะ ส่วนใหญ่ตัวแดงอาจจะ ซุปเปอร์แร เขาเอา มาเต้นกันดีกว่า ฮิปฮอปเพื่อไปทำ damage บัตร เอา แมวไปแล้วไปเลย ไอแมวมหาภัยของมือคำสาปไป มา ขอไม่ได้ ทำไมเขาออกนะ โอ้ใช้ไม่ได้โอเคใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้เว้ย ใช้ฟาดนี่ ไม่ออกไปแล้ว งั้นเราคนแดงไป เราค่ะ ตบเลย แอปเปิ้ล ให้ตัวนี้ไปตบบ้าน ตัวที่ตบบ้านแรงที่สุด ตัวต้นแต่ต้น ไม่ค่อยเก่งนักแต่ ก็น่าจะเล่นได้ เราต้องมองความคิดทางโลกมากกว่า เราต้องปิดทางโลกไป เอาไปกินซะ จิงโจ้มาทางครับ มันมาหาเลย แต่ว่าผมไม่ได้มากที่สุดเลย เพราะว่ามันจะมีสิ่งหนึ่ง มัน ก็คือหมูดำ ที่จ้องจะเล่นคุณอยู่ไง ถ้าเกิดคุณอยากไปไวคุณก็ไปได้เลย แล้วก็ไปไกล ได้แล้วได้แล้วไป มันตบรัวๆเลยเมื่อกี้ เพื่อนหนีไป เอาแบบ วัวพวกนี้ยังเอาไม่อยู่อ่ะ นะไม่เสียตัว เสียไม่รอดด้วย ไป ตัวว่า โอ้ย ฉันคิดว่าตัวไม่ทันหรอก ตัวอะไรวะ โคตรแรงเลย ฮอตลี่เหรอ รู้หรือว่าตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไร ก่อนที่จะลงเกม บัตเตอร์คัพ ก็ลี่ ก็คอตไอ้ก็คอต คอตลี่ไปนี่นะอันนี้ไม่กระตุก อันนี้ก็รีเจน เนี่ย รอมาคือ รอมาคือที่บุก คือที่สุดก็คือสุดเลย แต่ให้ตายไป หัวเป็นบล็อกหัวแดงเลย หัวขาวเป็นหัวแดง ไม่จริงจังแล้ว เอา ไม่เล่นแล้ว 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 เอาจริงเลยนะ ถ้าเกิดเล่นนี่ เฮ้ย กอดลี่เราตายยัง กอดลี่เราตายแล้ว กอดลี่เราตายแล้วจังวะ โคตรโหดแต่โคตรบาง กอดลี่เราตายแล้ว เราจะแพ้หมด เราสู้ไหวอยู่ตัวนึงติด มันไม่ใช่ที่จะว่าสามตัว โอเคค่ะ เราได้สอง โอ้ยกอดลี่ของเรา อย่าเอามีกอดลี่นั่นนะ ฮ่าฮ่าบอสแกสู้ไม่ไหวแล้วสิ ถึงเวลาตายของแกแล้วไอ้บอส แกสู้พลังของกอดลี่ไม่ได้หรอก แกต้องตายสถานเดียว มือฟังโห โอ้โอ้ฟักมีได้ไหม โอ้กอดลี่เราหายไปหมดเลย กอดลี่หายหมดเลย อีกครั้งหนึ่งจบแล้ว easy ว่ะ อู้ถ้าเกิดได้ XP ประมาณนี้แบบโกงโคตรโกงเลย บ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ทุกคนที่หล่อ ทุกคนที่หล่อ